เอาต้นนั้นเลยก็ได้
ทำอะไรกันครับเนี่ยทำอะไรกันครับ
มินิเฮด มินิเฮด มินิเฮด
อันนี้ทำอะไรครับอะไรครับ อันนี้ทำอะไรครับ
จิปปี้จิปปี้
จิปปีจิปปีอันนี้ผักอะไรครับผักแขน
อันนี้ โอ้ยไม่ใช่ ผักขา
โอเคถูกต้องแล้ว
นึกว่าจะพักแขนเลย
ทางชัยภูมิเขาว่าพักอะไรครับ พักเนา
ทีมงานขยันมากเลยครับตอนนี้ครับโอ้โห
มาเนี่ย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 
โอ้บ่เสือดอกข้าสิคิดคำใหญ่ปะนั่น ฝั่งนี้ทำอะไรกันครับ
แค่ปล่อยให้ฉันเห็นใจของเธอได้ไหม
อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับ
ในรถใครนะ กีตา
สองคนกำลังทำอะไรกันเนาะนี่ครับ
กำลังแบบ ซาวข้าวค่ะ
ซาวข้าวใช่ไหมครับ ซาวข้าวนี่คือข้าวยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
กำลังซาวข้าวกัน ข้าว อุ้ยเขากัน
บรรยากาศนะครับ
อย่างไม่เตานั่น
อ๋อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมเอิญไปให้ครับ
อ่านะครับพบกับเชฟ
แซ่บ
เชฟ ตะหลิวพลาสติก มาแล้วครับนี่เชฟหลังครับ ไม่ใช่อยู่คนประเทศต่างประเทศนะครับคนประเทศไทยนะครับแต่ว่าชื่อหลังครับ
เตรียมความ
อันนี้ เชฟพี่เสิร์ชนะครับ ถ้าเรียกภาษาฝรั่งก็พี่เสิร์ชครับพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชครับเออ
เดี๋ยวก่อนฟิวจะหายนะครับ
ควบคุมการแสดงโดยคุณป้านงครับ
ควบคุมการแสดงในการทำก้อย
จาก ครับ
มีน้องพ่อเราบ่เนี่ย
อันนี้คือเรียกว่า
อัน
อันนี้คืออะไรครับ
พ่อเราบ่
แล้ว
ก้อยก้อย
อันนี้เขาเรียกว่าก้อยแซ่เพี้ย
ก้อย อะไรนะป้าอะไรนะป้า
ก้อยแซ่เพี้ย
แล้วค่ะข้าวกับพี่แด
มักเพียก่อนนะครับ
เอาเอาอีกครั้งเอาอีกครั้งป้า
ก้อยแซ่เพี้ย
ก้อยแซ่เพีย
มันจะทำให้เนื้อกรอบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สังจุง
ถ้าเราได้แซ่ถ้าเราได้แซ่เพี้ยมันจะทำให้เนื้อกรอบ
แซบจุงเบย
ต้องหมัก
นี่ครับ
มันจะแค่นนะถ้ามีบีมันจะ
เขาเรียกว่าก้อยเนื้อหมักเพี้ย
บีก็มีอยู่กระบวนการหมักนะครับ
กินกินฟุ้งฟิ้งมากเลยครับตอนนี้
อ่า
กินกินกินเพี้ย
เดี๋ยวเวลาปรุงเข้ามาแล้วมันจะแซ่บนะ
อืม ที่หน่อยพอโอน
เราจะ
โอเคครับ
เราต้องกับพริกหน่วย
ครับหนึ่งสองสาม
ขวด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 
อันนี้คือเรียกว่าตำข้าวเบียร์ใส่แกงหน่อไม้
ข้าวเบียร์ถ้าภาษาบ้านเรานี่คือกินไม่ได้นะครับมันมันเบียร์
ข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวเอามาแช่น้ำ
อันนี้ต้องตำให้หมุนๆเลยนะคะ
มุนมุนคืออะไรครับแปลภาษาไทย
เอ่อ แบบตำให้ละเอียดเลยนะคะ แบบ
อ๋อถ้าตามละเอียดนี่ถ้าเป็นภาษาเราก็คือตำนานใช่ไหมครับ
ตำให้หมุนให้ให้มันหมุน
ไม่ใช่หนึ่งในตำนานนะ
เป็นเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญ ต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไกล